บุ้ง ใบหยก เผยภาพกล้องวงจรปิด นาทีชีวิตเสาไฟล้ม หวิดฟาดหัวลูกชาย ซึ่งล่าสุดวันที่ เก้า มกราคม บุ้งสถีใบหยก เผยคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดกับนาทีชีวิต วินาทีที่ลูกชายกำลังเล่นขี่รถ อยู่บริเวณหน้าบ้านนั้น กลับมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อเสาไฟเกือบล้มมาฟาดหัวลูกชาย แบบฉิวเฉียด แต่โชคดีที่คุณแม่ บุ้งสถีใบหยก รีบเอามือไปกั้นเสาไฟไม่ให้ล้มโดนลูกชายไว้ได้ทัน พร้อมเขียนข้อความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เกือบแตกแล้วหนึ่งเสียบุญ ทำเอาเหล่าคนบันเทิง และแฟนคลับที่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้ว ตกใจกันใหญ่ เข้ามาชื่นชมในสัญชาตญาณของความเป็นแม่ของบุ้ง ใบหยก เมื่ออุบัติเหตุจะเกิดขึ้นบริเวณด้านหลังของคุณแม่ แต่บุ้ง ใบหยกสามารถปกป้องลูกไว้ได้ทัน อาทิมนุษย์แม่อย่างเรา ถ้ามีชุดเราก็คือซุปเปอร์แมน คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าพี่บุ้งเหมือนมีพลังเหนือธรรมชาติเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เฮ้ยไวมาก มือกันพอดีเป๊ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสัญชาตญาณแม่เร็วมาก นี่เห็นจากข้างหลังได้ไง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสียวแทน คุณแม่น่าจะขั้นปรมาจารย์มือไวๆ และพลังแม่ไวยิ่งกว่า พร้อมปกป้องลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ